สวัสดีครับผมชื่อนายศิลาชัยมนัสประจวบโชค เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด เริ่มปฏิบัติงาน อยู่รพสตบ้านแม่เวยในตำแหน่งผอรพสตเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ซึ่งรพสตแม่เวยตั้งอยู่หมู่สี่บ้านแม่เวย กับผมเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบันรวมแล้ว สามสิบสี่ ปี ผมเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ บ้านแม่เวย และมี ภรรยาซึ่งเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งเป็นคนใน บ้านแม่เวย เหมือนกันนะครับ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก หมู่สี่ ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก มีบุตรอยู่สองคน ส่วนการศึกษานะครับ ผมจบ จากวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา ซึ่งเรียนประกาศนียบัตรสาธารณสุขชุมชน ซึ่งจบปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วจากนั้นก็ศึกษาต่อที่ม.นเรศวร ในปีได้จบปีการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รพสตบ้านแม่เวยมีพื้นที่รับผิดชอบ ทั้งหมด ห้า หมู่ แยกเป็น สิบสี่ กลุ่มบ้าน ประชากรประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับ ประชากรทั้งหมดส่วนใหญ่ เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง นับถือศาสนาพุทธ และรองลงมาก็คือศาสนาคริสต์ ส่วนใหญ่ประชากรในพื้นที่ประกอบอาชีพการเกษตร โดยทำไร่ พริก ไร่บุก ส่วนบุคลากรสาธารณสุขของรพสตแม่เวยมีทั้งหมด ในรพสตแม่เวยมี ห้า คน มี เจ้าพนักงานสาธารณสุข สองคน นักวิชาการสาธารณสุข สองคน และพยาบาลวิชาชีพ หนึ่งคน และมีเครือข่าย ในจุดบริการมีทั้ง สี่ แห่ง โดยมีสุขศาลาหนึ่ง สองแห่ง จุดบริการ สองแห่ง ซึ่งมี น้องๆเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ในแต่ละจุดบริการทุกจุดนะครับ ทั้ง สี่ แห่ง ปัญหาอุปสรรคของรพสตแม่เวยนะครับ รพสตแม่เวยตั้งอยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวน ซึ่งมีภูเขาสลับซับซ้อน มีความยากลำบากในการปฏิบัติงาน เนื่องจากแต่ละหมู่บ้านอยู่อย่างกระจัดกระจาย แล้วก็มีความลำบากในการสื่อสาร แล้วก็ติดต่อ โดยเฉพาะฤดูฝน ซึ่งมีฝนตกชุกตลอดปี ครับ ทำให้เกิดดินถล่ม ดินสไลด์ แล้วก็น้ำท่วม ต้นไม้หักโค่น แล้วส่วนใหญ่ในเขตรับผิดชอบนะครับ ติดกับพื้นที่ชายแดนติดแม่น้ำเมย ซึ่งมีปัญหาเวลาหน้าฝนนะครับ เวลา ออกไปให้บริการหรือว่าออกมารับบริการในจุดต่างๆ ต้องนั่งเรือ เพื่อออกมารับบริการครับในพื้นที่
ในส่วนของผมนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศหนึ่ง รางวัลชนะเลิศผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพื้นที่พิเศษดีเด่น ระดับเขตสุขภาพที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง รางวัลนักบริหารสาธารณสุขดีเด่น พื้นที่พิเศษ ภาค เหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม รางวัลบุคลากรสาธารณสุขดีเด่น สาขาผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนรพสตบ้านแม่เวนะครับได้รับรางวัลรพสตบ้านแม่เว ที่ดำเนินงานพัฒนาผ่านเกณฑ์คุณภาพรพสตติดดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศประเมินคัดเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พื้นที่พิเศษดีเด่น ระดับจังหวัดตากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศการประเมินคัดเลือกรพสตพื้นที่พิเศษดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่สอง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศ โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพตำบลดีเด่นพื้นที่พิเศษ ระดับภาคเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลนวัตกรรมดีเด่นระดับพื้นที่ ด้านการพัฒนาระบบบริการแม่และเด็กเรื่องการป้องกันมารดาตาย โดยใช้กระบวนการ แม่เวแม่เวโมเดล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังมีเครือข่ายอสมที่ได้รับเลือกเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่น ระดับจังหวัดสาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับคัดเลือกเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตสุขภาพที่สอง ในสาขานมแม่ และอนามัยแม่และเด็ก
สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าและทีมงานขอขอบคุณ ที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ และขอให้เจ้าหน้าที่ ทั้งในโรงโรงพยาบาลและรพสต และสุขศาลาและเครือข่ายจุดบริการต่างๆขอให้ปฏิบัติงานโดยมีความสุขตลอดไปสวัสดีครับ